คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินชาบูแล้วก็สุกี้เลยนะคะ เพราะตอนนี้เพชรอยู่ที่ Momo paradise ค่ะ และ Momo paradise ที่วันนี้เพชรจะมารีวิวก็คือสาขาที่ Central world นั่นเองนะคะ ซึ่งสาขาเนี้ยเขาเพิ่ง renovate ใหม่เลย แล้วก็มีเมนูพรีเมียมที่ไม่เหมือนใครแถมยังมี Momo Paradise Café ที่เป็นเมนู à la carte ด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่า มาดูผักกันนะคะ สาขาเนี้ยเขาจะแบ่งช่องผักมากกว่าสาขาอื่นเลยเวลาตักอะเราจะได้ไม่ต้องแย่งกันกับคนอื่น แล้วก็นี่มีเห็ดอันนี้เลย เห็ดชิเมจิ สาขาอื่นไม่มีแต่สาขานี้มีเห็ดอันนี้เพิ่มมาด้วย มานั่งที่โต๊ะกันแล้วนะคะเนี่ยบรรยากาศที่เนี่ยเหมือนสาขาที่โตเกียวเลย เข้ามาก็จะมีความเป็นกลิ่นอายของญี่ปุ่นมากเลย บุฟเฟ่ที่นี่นะคะก็จะมี สอง เซตด้วยกัน โดยที่จะมีเป็น standard กับพรีเมียมค่ะ standard นะคะราคา หกร้อยเก้าสิบ บวกๆค่ะ standard ที่เนี่ยจะมีเนื้อที่พิเศษกว่าที่อื่นก็คือจะเป็นเนื้อ ยู เอส ดี เอ พานี่ลายสวยมากนะคะ แล้วก็เมนูอื่นๆที่จะมีในบุฟเฟ่ก็จะมีหมูคุโรบุตะ มีเนื้อนะคะ shortplate แล้วก็เป็นเนื้อเป็ดอนามัย และอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากที่อื่นเลยก็คือจะเป็นอันนี้ไก่ซิมิเละจะเป็นไก่ที่เป็นไก่อนามัยปลอดสารค่ะ และแค่นี้ก็ยังพิเศษไม่พอนะ ถ้าใครที่เป็นแฟนเนื้อวากิวที่เนี่ยเขามีจัดเป็นเซ็ตแบบพรีเมียมวากิวให้ด้วย โดยที่ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทบวกๆ อันนี้แบบคือดีมากอะถ้าใครชอบวากิวก็คือแนะนำเลยนะคะ ให้เป็นเซ็ตพรีเมียม โดยที่วากิวเนี่ยก็เติมไม่อั้นเหมือนทุกอย่างเลย ตอนนี้รอน้ำเดือดอยู่นะคะ เพิ่งเปิดเตาไปท้องร้องแล้วอยากกินมาก เพชรเป็นคนชอบกินชาบูกับสุกี้มาก บอกได้เลยว่าหลายร้านในเมืองไทยเนี่ยก็คือกินมาหมดแล้ว แล้ว Momo paradise เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เพชรค่อนข้างชอบเลยนะคะ เพราะว่าเออเนื้อก็ดีแล้วก็คุ้มราคาด้วย เมนูก็ค่อนข้างหลากหลาย รวมเครื่องดื่มแล้วอีกต่างหาก น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาชิมเนื้อกันก่อนดีกว่า คือวิธีการกินชาบูนะคะ ทางคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะนิยมให้เราอ่ะเอาเนื้อลงไปจุ่มในน้ำแล้วก็ชิมเนื้อก่อนคำแรกนะคะ ว่าเนื้อในรสชาติเป็นยังไง แล้วเราก็ค่อยใส่ผักลวกตามค่ะ ขอลองพรีเมียมวากิวเลย นี่ขอจิ้มพอนสึนะคะ ของโปรดเลย ชิมแล้วนะ เนื้อนุ่มดีมากค่ะแล้วก็หวานด้วยเนื้อเมื่อกี้ที่เห็นว่าพับๆอยู่อ่ะคือชิ้นมันไม่ได้เล็กแค่นั้นนะพอลงน้ำแล้วเนื้อมันกาวออกมาแผ่นใหญ่มากดีงามดีงามเดี๋ยวขอลองกับน้ำ sukiyaki บ้างดีกว่า อันนี้จุ่มไข่ดิบบ้างนะคะชิ้นมันใหญ่มากจริงอะดูดิเต็มปากเลย อืมอันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อยมากจริงๆเพราะว่าเนื้อก็ดีอยู่แล้วเราได้ความหวานจากไข่มาอีกคือแบบดีงามมากค่ะนี่จะบอกว่าสาขานี้ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือจะมียาคุมิเซตนะคะจะเป็นเครื่องปรุงพิเศษที่สำหรับเติมลงไปในซอสอันนี้ก็คือตามความชอบของแต่ละคนเลยว่าแบบอยากจะได้เปรี้ยวมากขึ้นไหมก็จะมีทั้งน้ำส้มสายชูซอสพริกกระเทียมเจียวแล้วก็กระเทียมนะคะแล้วก็มีนี่ด้วยพริกสดโดยที่ทางร้านเนี่ยเขาแนะนำว่าเดี๋ยวให้เราลองเอาซอสพริกแล้วก็น้ำส้มเนี่ยใส่ลงไปในไข่ก็จะอร่อยขึ้นหรือถ้าอย่างพอนสึเนี่ยก็ใส่ซอสพริกกับกระเทียมเจียวก็ได้แล้วก็ส่วนงานะคะก็จะมีกระเทียมกับพริกสดให้ใส่ค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะว่ามันอร่อยขึ้นจริงไหมน่าเนสลองใส่น้ำส้มดูในไข่นะคะเดี๋ยวเราขอลองซอสพริกใส่พอนสึดูซอสพริกนี่เข้มข้นมากอะ กระเทียมเจียว ส่วนงากระเทียมกับพริกสดนะ ใส่พริกด้วยเราจะได้แซ่บๆนิดนึง เดี๋ยวลอง ยู เอส ดี เอ Prime บ้างค่ะ ดูดีมากจ้าเนื้อนะคะอย่าลวกนานสุกเกินไปไม่อร่อยยังต้องมีความแดงอยู่บ้างเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยอีกแป๊บนึงเขาก็จะสุกพอดีถ้านานไปอ่ะแข็งแล้วมันไม่อร่อยนะจ๊ะอันนี้เนื้อ ยู เอส ดี เอ Prime นะคะแล้วก็จุ่มไข่ที่เมื่อกี้ลองใส่น้ำส้มลงไปดู มันมีความนัวๆขึ้นน่ะไม่เคยกินรสชาติอะไรแบบนี้เหมือนกันค่ะเออน่าสนใจน่ามาลองเดี๋ยวมาลองพอนสึที่เราใส่ซอสพริกกับกระเทียมเจียวไปดีกว่า มันไม่ได้เปรี้ยวอย่างเดียวแต่มันมีความเผ็ดเบาๆเข้ามาด้วยอ่ะมันดีอ่ะรู้สึกว่ากินแล้วไม่เลี่ยนเลยอ่ะชอบชอบชอบนี่นะคะกินไปสักพักเนี่ยเวลาเราเอาเนื้อลงไปลวกก็จะมีพวกฟองที่เป็นไขมันขึ้นมาสาขานี้มีน้องพนักงานมาช้อนให้เลยไม่ต้องช้อนเองนะคะดีมากขอบคุณมากค่ะ ไก่นะคะถ้าเราอยากกินแล้วก็เรียกน้องพนักงานที่นี่เขาจะมาบริการทำให้เลยแบบนี้เลยค่ะสบายมากน้องเขาก็กำลังปั้นไก่อยู่ให้เป็นก้อนอยู่นะคะทำเองอาจจะไม่สวยแบบนี้อ่ะโอเค ก้อนแบบพอดีคำเลยค่ะ นี่นะจ๊ะน้ำจิ้มงาเราใส่กระเทียมสดกับพริกสดค่ะ มันก็มีความเผ็ดๆแล้วก็ความหอมของกระเทียมมันก็ดีนะคะมันมีความไทยๆขึ้นมารู้สึกว่าเครื่องปรุงที่ใส่เพิ่มมามันเหมือนช่วยตัดเลี่ยนได้ดีเลยมาใส่ผักกันบ้างดีกว่าน้ำเดือดแล้วผักที่นี่ก็เลือกตักได้ตามใจชอบเลยของโปรดเผ็ดนี่เลยเผือกเผือกคือดีมาก อันนี้เพชรก็ชอบโดยเฉพาะส่วนใบพอต้มไปเปื่อยแล้วแบบมันหวานดีมากจุ่มไข่เปล่าๆยังอร่อยเลยค่ะเราจะใส่ทั้งสองฝั่งอย่างเท่าเทียมกันนะคะเทต่อไม่รอแล้วนะ ไม่ได้ใส่อุด้งที่นี่อุด้งเป็นเส้น homemade นะเป็นโรงงานของที่นี่โดยเฉพาะเลยไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนจ้าเส้นเหนียวหนึบเดี๋ยวมาลองเนื้อ short plate กันดีกว่าปรึง อย่าลวกนานคำสั่งอย่าลวกนาน อืม หมดไปแล้วสามถาดอย่างรวดเร็วเฮ้ยวากิวมันดีมากจริงๆอ่ะอันนี้จริงๆเลยนะจากใจเพราะว่าเป็นคนชอบกินเนื้ออยู่แล้วด้วยฟินมากฟินมากกินเนื้อไปเยอะแล้วเดี๋ยวหมูน้อยใจค่ะหมูคุโรบุตะนะจ๊ะหมูต้องลวกให้สุกนะคะห้ามลวกให้แดงๆเหมือนเนื้อไม่ได้ หมู เนื้อนุ่มเนื้อแน่นค่ะมีมันแทรกนิดหน่อยดีดีดีชาบูสุกี้อ่ะจะอร่อยหรือไม่อร่อยอีกอย่างหนึ่งสำหรับเพชรเลยนะคะคือไข่ถ้าแบบไข่มันสดไข่มันดีอ่ะมันหวานแบบโอ้ยโคตรฟินเหมือนเสริมรสเนื้อเสริมรสหมูให้ดีมากไข่ที่นี่ค่อนข้างดีค่ะแล้วมันจะแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบเลยมันคือรู้เลยว่าเป็นไข่ไก่สดอ่ะ ดี สำหรับใครที่มาคนเดียวหรือแบบไม่ได้แบบวันนี้ฉันไม่ได้อยากกินชาบูแต่ฉันอยากกินโมโม่อ่ะนี่ก็มีเมนู à la carte ให้ด้วยนะคะแต่ปกติจะต้องนั่งทานในโซนโมโม่คาเฟ่ด้านหน้าแต่วันนี้ขอยกมาทานตรงนี้เลยละกันนะคะอันเนี้ยเป็นเมนูที่เพชรชอบมากที่มากิน à la carte ที่ไรก็ต้องสั่งเมนูนี้ทุกที่เลยนะคะคือกิวทามาด้งเซตนี่ ข้าวหน้าเนื้อโปะไข่นั่นเองน่ากินมาก เป็นเนื้อวากิวเหมือนกันนะคะชุบไข่คือเนื้อแบบบางดูนุ่มมากอ่ะข้าวข้างล่างก็แบบได้เยอะด้วยเซตนี้สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะคุ้มมากได้ทั้งสลัดทั้งซุปผักดองก็นี่เลยเนื้อวากิวอัดมาเต็มชิมดีกว่าแนะนำให้กินตอนร้อนๆนะอย่าถ่ายรูปนาน อืม มันหวานมากเลยอ่ะเมนูเนี้ยได้ความหวานจากตัวเนื้อเองไข่แล้วก็หอมหัวใหญ่ที่แบบว่ามันนุ่มมันเปื่อยอ่ะไม่แข็งเลยดีงามมากอิ่มแน่นอนจานนี้ มาถึงของหวานกันบ้างนะจ๊ะกินข้าวไม่กินหวานไม่ได้เลย ที่นี่ก็จะมีแบบ soft cream นะคะ ทั้งหมด สี่รสด้วยกันนั่นเอง อันนี้อันแรกก็เป็นมะม่วง สตรอเบอรี่ มันม่วง แล้วก็ชาเขียวค่ะ ชาเขียวจะมีถั่วแดงกับดังโงะให้ด้วยนะ นี่ทุกอันก็คือจะมีมีเนื้อผลไม้จริง ๆ มาให้ด้วยค่ะ กินกี่อันก็ได้เลยแล้วแต่เพราะมันเป็นบุฟเฟ่ต์ นี่ใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตธนาคารกรุงเทพปะเนี่ยมีสิทธิพิเศษมาบอกแล้วค่ะสำหรับคนที่ใช้บัตรเครดิตกับบัตรเดบิตธนาคารกรุงเทพนะคะ มีสิทธิพิเศษด้วยกันสามต่อเลย อย่างต่อแรกเนี่ยคราวนี้เรากินเกิน สองพัน บาทอะรับส่วนลดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ากินไม่ถึงไม่เป็นไรนะ เราใจดีลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ส่วนต่อที่สองนะคะ ถ้าเราใช้ point เนี่ยที่เราสะสมอะเท่ากับยอดที่เราจ่ายวันนี้รับ cashback ไปเลยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์และต่อสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็ยิ่งคุ้มมากๆเลย ถ้าเรามากินที่นี่นะคะที่ Momo Paradise เนี่ยครบ สาม ครั้งเมื่อไหร่ แล้วก็มียอดรวมทั้งหมด สาม บิลเนี่ย เกิน แปดพัน บาท รับโบนัสเงินคืนฟรีๆไปเลยอีก หนึ่งพัน เฮ้ย สรุปได้ลดไปเยอะเลยอ่ะ กลายเป็นไม่แพงอย่างที่คิดนะ เราก็ได้กินเนื้อดีๆ แบบนี้ด้วย จะบอกว่าวากิวมันดีมากเลยอ่ะ ชอบมากๆจริงๆสำหรับแฟนชาบูสุกี้นะคะ ก็นี่เป็นอีกหนึ่งร้านทางเลือกที่ไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าราคาเนี่ยก็คือรวมเครื่องดื่มแล้วก็มีของหวานให้อีกด้วยผักไม่อั้นเนื้อไม่อั้นแนะนำเลยนะวากิวมันดีจริงๆ เดี๋ยวเพชรขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย